กับ JRW Summoner War นะฮะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็นการตีกิลรอบบ่ายของวันนะครับ วันจันทร์นะครับ <coughs> ก็เจอกิลจีน เดี๋ยวเรา มาตีกันนะครับ บ้านนี้นี่ทำอะไรได้มั่ง ถ้า monster ตาย จะแรงขึ้นนะครับ ไม่เข้าครับโหด <laughs> โหเต่าแสงนี่ก็โหดนะครับ โหดหมดเลย มีบ้านนี้น่าเข้านะครับ มีการบ้านแปลกๆเดี๋ยวบ้านแรกนะครับผมจะใช้ทีมนี้ แล้วก็ออราเคิลน้ำนะฮะ ส่วนบ้านสองเนี่ย <coughs> ยากอยู่เหมือนกันนะครับ บ้านสอง เอานี่ไปแล้วกันนะครับ บ้านสองน่าจะได้ ไม่น่าแพ้นะครับบ้านนี้ลองมาดูกันโอเค ปึ๊บ เนี่ยมาเนี่ยนะฮะวิเคราะห์ก่อน พัดเขาจะไวสุดแล้วก็เขาจะเป็นอาร์คนะครับแล้วก็ อีฟิตนะครับ ซึ่ง <coughs> ออราเคิลเราไวกว่าเว้ย ยังไงก็ต้องกางโล่ก่อนนะฮะ ไม่สตันโอเค เชี่ยถูกตัว อาจจะต้องมีหลังเลือดนะครับ น่าฮิวแล้ว stun หน่อย stun หน่อย stun หน่อย stun ไม่ติดเลยฮะ โอ้ย งานงอกแล้วครับ เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ย X X โอ้โห สวนอีก แม่งฮิวเต็ม เอ้ย จบครับ แม่ง เฮ้ย คือเราจะวัด Extra Turn กับ AI แม่งไม่ได้เลยนะฮะ คือแม่งแบบ แม่งโกงมากแล้วจะชนะไหมวะตาเนี้ย ยันเสมอได้ป่าวะ เดี๋ยวลองดูนะครับว่ายันเสมอได้ไหมเนี่ย คือแม่ง ผมนี่แม่งเซ็งกับ AI คอมมากเลย ฮิวก่อน ฮิวอย่างเดียวครับตอนนี้ โอเค พอดี นับ turn นะฮะ คือตอนนี้ยันเสมออย่างเดียวนะครับ ได้ป่าวะ ผมว่าน่าจะเสมอได้นะครับ ดูแล้ว เนี่ยฮะ เกาะเราก็จะกลางพอดีกับ <coughs> ท่าแรงๆของมันนะฮะ มีฮิวให้รีบฮิวนะฮะ มันจะได้ทดรอบมาใหม่ อุ้ย โห เสียไป2 คือแม่งถ้าเกิดไออีฟิตน้ำมันไม่ extra turn Oracle นะ แม่งก็ ชนะ คือแบบ ตาแรกก็เสียไป2เลยนะครับสำหรับกิลนี้ ก็ กดข้ามไปก็ได้นะครับถ้านานหน่อยอันนี้นานผมยันเสมอนะฮะ อีฟิตน้ำนี่เป็นตัวที่แม่งน่ารำคาญจริงๆอ่ะมีทุกบ้านแล้วก็ จัดการได้ยาก กลางโล่นะครับ ขึ้นดอเร็วขึ้นดอเร็วๆ เฮ้ยเอ้ยใจเย็น เฮ้ยชักไม่ดีละ ชักไม่ดีละแม่ง extra turn มาบ่อย เชี่ย ดูดิฮะแม่งได้ extra turn กี่ทีอ่ะ แม่ง extra turn เข้าไป อารมณ์เสียมากเลยนะเกมนี้ EAI ของ com2us เนี่ยนะมันโกงเรามากนะครับ Extra Turn มันอ่ะไม่ใช่ 22% แน่นอนอ่ะผมว่า แต่ฝ่ายเราอ่ะไม่ถึง 22% แน่นอนอ่ะ น้อยกว่า อ่ะขึ้นแล้วผมก็กดแล้วกันสู้ไม่ได้ละ มาดูอันนี้กันเดี๋ยวดูลิงว่าลิงมันจะกินยาบ้าหรือเปล่านะดูนะ แม่ง อิสลัด มาเลยมาเลย ลิงตายลิง ลิงตาย ตายแล้วเถอะ ลบดาบมันไม่ลบด้วย โอเคลิงตายละ สลัด สลัด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เชี่ย โอเคครับไม่พลาดบ้านนี้ แม่งพลาดก็แย่แล้ว คือบ้านแรกแม่งเอ้ย หัวเสียเลยฮะ หัวร้อนเลย ก็ถือว่าลื่นแล้วกันนะครับ มาดูบ้าน2บวกมั้งฮะ เชี่ยเจอบ้านนี้อีกแล้วบ้าน2 ไม่รู้จะเล่นยังไงเลยฮะอีฟิตตาย ไปดูบ้านท้ายๆก่อนนะครับเอาชัวร์นะครับ เอ๊ะนาน หาบ้านที่ชนะชัวร์ๆเพื่อเรียกความมั่นใจก่อนนะครับ บ้านนี้ผมว่า ได้จะได้ บ้านแรกนะครับ ต้องเอานี่ไปเลยนะครับ ส่วนบ้านสองเนี่ย จะเปลี่ยนนะครับ <coughs> ขอตัวฮิวหนึ่งตัว เอาตัวที่ มันจะไม่ทำร้ายอะไรเรานะฮะ พิษไฟ เอ๊ะบ้านนี้ไม่มี บ้านนี้ไม่มีเกราะแตกนะครับเกราะแตกไม่มีเกราะแตกเอาหมีไปได้นะครับ ตัวฮิวธาตุน้ำ ไม่มีเว้ย เอาตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ ฮิวกี่ turn วะเนี่ยอ๋อ3 turn โอเคพอได้ ได้ปะวะ พีทไฟฮิว3 turn เท่ากัน บวกเลือด 50% ด้วย หรือว่าจะเอาทีม เลือด 50% ก็ประมาณ 40,000 ไม่น่าตาย หมีเราจะโดนสตันรัวๆแน่ เครียดนะครับ เอาใหม่ดีกว่าเอาทีม นี้ดีกว่า ก็เอา ตัวรับตี1ตัวนะครับ เอ๊ะต้องเป็นธาตุน้ำสิ ไม่มีตัวฮิวธาตุน้ำเลย ตายไปแล้วตัวฮิวธาตุน้ำ เสี่ยงไปไหมเนี่ย ไม่น่าเสี่ยงนะครับเพราะว่า เขาจะตีแค่วูฟเรานะครับ ไม่มีเกาะแตกด้วย เฮ้ยแต่บอลมันจะทำให้อีออราเคิลไฟรัวๆป่าวะ อ้าวไม่กลางโล่นะครับพีทไฟ AI เนี่ยแม่งฉลาดมากคือ จะไม่ยอมกลางโล่นะฮะ ผมก็ โอเคขอให้ติดให้หมดนะ ที่ เฮียไม่ติดแต่พีทไฟตายนะ แล้วมันก็ชุบมา โอเคยิงโพล่าได้โพล่าผมถึกอยู่ พีทไฟเดี๋ยวมันกลางโลก โอเคครับ เรียบร้อยบ้านแรก อ่ะ มาดูบ้านสองกัน ใส่เกาะแตกก่อนแล้วกันนะครับ ฆ่าอะไรก่อนดี จะตายปะวะ ฆ่า Oracle ไฟนะครับ โอ้ตายนะครับ โอเค จบแล้ว stun หน่อย stun โอเค ติด slow ห้ามฮิวไป โอเค จบแล้วครับ พัดลมเขาไม่ได้ไวมากนะ เฮลเลดี้อ่ะได้ ใครได้วะ ว้า เฮลเลดี้นะครับนี่เป็นตัวที่ว่าผมว่ายังไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะครับ ถึงปรับ skill มาแล้วก็ โอเค เราเรียกความมั่นใจได้แล้วฮะ ต่อไปนะครับ กลับมาที่บ้าน2บวกนะครับ โห บ้านนี้ เถื่อนมาก Attack Speed with Water บ้านนี้น่าเล่นนะครับ โอ้โห มีคนไปลื่น2คน ขอดูบ้านอื่นหน่อย ขอดู3บวกอีกรอบนะครับ ผมอยากจะตี3บวก เพราะบ้านเขียวมันเยอะ บ้านแรกนี่ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่บ้าน2เนี่ย อันนี้แม่ง สุดๆว่ะ เอาไว้ก่อน ไม่อยากแข่งสปีดด้วยนะครับ3บวก น่าจะไม่ไหวนะครับบ้านนี้ โอเคผมยอมครับ3บวกไปตี2บวกดีกว่าเอาชัวร์ๆนะครับเราต้องชนะชัวร์ๆ ไปลื่นบ้านแรกมาแล้วแบบเซ็งมาก บ้านนี้แล้วกัน ไม่น่ายาก เอาใหม่ บ้านแรกนะฮะ ผมว่า มันไม่น่าจะไวมาก วามันไม่น่าจะ เร่งแล้วไม่น่าจะไวกว่า โพล่าผมนะ ส่วนบ้านล่างเนี่ย เราจะใช้ทีม วิวล้วนนะครับ เอ๊ะไม่ต้อง อันนี้ทำอะไรได้วะ เอาเงือกไปรับตีน ได้ครับบ้านล่าง เอ้ยบ้านล่างไม่ได้สีสปีดนี่หว่า หายแล้ว กลาง ขั้นไอ้เหี้ย ดีนะครับไม่ออกท่า3ก็ถือว่า AI โง่ไปครับตานี้เกือบแล้วครับ เกือบวายวอดแล้ว โอเคไม่มีปัญหาแล้ว อะ ไวกว่าด้วยเหรอ โอเคครับ ตัดกลางอีมูก่อน ไป ไม่ตายเหรอ โอเคตาย แล้วก็สบายแล้วครับเงือกรับตีน นี่ครับ ฟินิกซ์ผมก็จิ้มตัวได้นะครับว่าจะฆ่าตัวไหน อย่าให้ออกอย่า โอเค อุ้ยไม่คี โอเคครับ เรา play safe โอเคไอ้เหี้ยไม่คีอีกแล้วเดี๋ยวต้องทำรูนใหม่เว้ย โอเคครับก็ ชนะนะครับสำหรับบ้าน2บวกไปก็วันนี้ก็ตี3บวก2บวกแล้วก็1บวกนะครับ ลื่นไป1นะครับ เป็นการเสมอบ้านแรกไป น่าเจ็บใจมากนะครับ โอเคก็วันนี้สำหรับตีกิล คนจีนนะครับรอบบ่ายก็ขอลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับที่ JRW Summoner War นะครับ ครับก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ